อ๋อซออ๋อซอข้าวใหม่ปลามัน
ธรรมดา
เหลือให้เธออีกคนหนึ่ง
ว่า
เมื่ออยู่บนเตียง เคียงตัก ก็ทำให้ชัก ใจเติบ แก้มที่อิง อิ่มเอิบ ชวนให้กำเริบอารมณ์ ไอพี่ก็ชาย ใจซื่อ
แน่ใจหรือเปล่า
วันนี้ขอตือ ใช้สิทธิ์
อุน่า
ขอเอาจมูก ไปถูกสักนิด
ว้าย
เพื่อให้ สนิทสนม
อ้อนจัง
ชักคันตา
ตายแล้วเดี๋ยว
แหม
อายเขา
อายใครแล้ว
ไม่ต้องอายละผมนั่งอยู่เนี่ยหน้าด้านพอ
ลูกเต้าตั้งสี่ห้าเดือนแล้วนะจะอายใครอีกแล้ว
ก็เราไม่ได้อยู่กันสองคนซะเมื่อไหร่
เขาก็รู้กันทั้งนั้นนั่นแหละ
มันมองไม่เห็นบ้างเหรอเนี่ย
ไม่ต้องอายคนข้างบ้านไม่ต้องอาย
เพราะพี่จะดูไว้เป็นตัวอย่างดูไว้นะ
เดี๋ยว
ตาสับปะรดสองคนนี่เหรอ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย
แม่ ว่าตาสับปะรดเชียว
พี่ไม่อายอ่ะ
แสดงความรักซึ่งกันและกันเจ้าจะไปอายใครเล่า
ก็มันน่าเกลียดนี่ต่อหน้าคนอื่นเขา
น่ารักจะตายเนาะ
หยอก
ถ้าใจของพี่ ขายได้
ทำไมล่ะ
จะฝากน้องไว้ คนเดียว
น่ารัก
น้องจะกลืน หรือจะเคี้ยว รักพี่ไม่เปรี้ยวไม่ขม
แน่นะ
ถึงน้องจะชิม จนอิ่มตัว ก็ไม่ต้องกลัว อกตรม
พระเอกนักชิม
หัวใจชิมได้เหรอ
พูดนักนี่แหละ
เขาชอละ
จะเชื่อได้สักแค่ไหนก็ไม่รู้
ให้เขาชิมบ้างนะ
พี่นาชายชาตินักรบนะน้อง ทุกถ้อยทุกคำที่ได้กล่าว เชื่อพี่เถอะ รักเดียวใจเดียว
ช่างพูดเพราะ สนอจิต ขอฝากชีวิต เขาไว้ กลัวพี่ จะหลอกทำลาย พอนานไป ก็เลิกลม
น่า
ลูกหมี เคยขายความรัก ผ่านมาสัก กี่ราย
ต่อว่าต่อขานพี่นะ
ดูพ่อ พระเอก
อุ้ย
เฉล มชัย เหมือนเด็ก เล่นขายขนม น้องอยากจะซื้อ รักกิน พอได้กลิ่น อยากกลืน แต่กลัวไม่ทัน ข้ามคืน กลัวรัก จะคืน จะขม พอพี่ได้ชิม จนอิ่มท้อง จะปล่อยให้น้องระทม
กลัวกลัว
ธรรมดาของลูกผู้หญิง
ก็ ตอนนี้ก็อิ่มอยู่แล้ว
ผู้ชายก็มักจะเป็นเช่นนี้รักง่ายหน่ายเร็ว
โอ้แสนนาย แสนคม
ปากหวานอยู่เรื่อย
อย่าใช้ อารมณ์โกรธหึง มารวมหัวใจ กันฝ่ายละครึ่ง อย่ากลัวน้ำพึ่งจะคม นี่พี่ขาย เป็นรายแรก
แน่เหรอ
พี่จะไม่แจก รักแล้ว
น้องไม่ใช่ลิง เห็นแก้ว พอรักแล้วยอมก้ม
พี่พูดด้วยใจ สุจริต ให้น้องมีสิทธิ พิเศษ
กลัวพี่เป็นคน ต้นเหตุให้น้ำตาเช็ด ผ้าห่ม
จงเก็บหัวใจ ที่ใส่กุญแจ อย่าให้ เกิดแผลในใจ
ถึงใครจะรัก น้องสักเท่าไร น้องก็ จะไม่เลิกลม
อย่าเอาหัวใจ ไปใส่กระจาด ขายในตลาด อารมณ์
อยู่ที่ไหนอ่ะ ตลาดนั้นน่ะ
อยู่ในใจอยู่ในใจ
อืมปากหวาน
จันสุดาไม่ใช่ผู้หญิ เช่นนั้นสักหน่อย
โถจันสุดาเมียรักของพี่ พี่น่ะเป็นห่วงนัก ชีวิตของพี่เกิดมา มันต่ำต้อยน้อยวาสนานัก เพียงยศถาบรรดาศักดิ์นายทัพ ที่ถูกจับมาเป็นเฉลยศึก จากแผ่นดินทัศนี สู่เหมวัดแผ่นดินเจ้า ยังดีอยู่ เมื่อครั้งศึกโมยินเกิดขึ้น ไร้ด้วยคนต้านศึก หรือว่าพระบิดาท่านจะส่งข้าไปตายก็ไม่แจ้ง ครั้งนั้น ข้าได้มีโอกาส สู้ศึกและกำชัยชนะ มาเป็นบำเหน็จรางวัล แก่ทัศนี พี่จึงมีวันนี้
พี่หลวงเดือน
กลัวเมียน่ะ จะเอาใจห่าง
อย่าใช้คำ ที่ทำให้ตัวเองต้องตกต่ำ หรือว่าน้อยวาสนา ด้อยค่ากว่าเมียนักเลย
พี่เลยนะคะ
ให้เมียสูงส่งสักเพียงใด แต่ก็ย่อมเป็นเพียงทะ ช้างเท้าหลัง ผัวนั้นก็จะเป็นช้างเท้าหน้า นำพาเมียไปอยู่เสมอ ด้วยยามนี้ เราสองคนก็มีลูกแล้ว
ลูกหนึ่งแล้วนะ
เปรียบเสมือนโซ่ทองคล้องใจ พี่หลงเดือน รักลูกรักเมียให้มากๆนะจ๊ะ
โถยอดรักของพี่ ใหญ่เล่าจะไม่รัก ทุกวันนี้รักจนจะหลงอยู่แล้ว หลงเจ้านั้นไม่เท่าไหร่นะ แต่หลงลูกห่วงลูกนี่สิ
แล้วเราไม่มีลูกอ่ะ
คิดหนักไม่หาย
หลงลูกได้ยังไงบอกว่ารักลูกจังละแหมเอาลูกนอนไว้ข้างๆกอดแม่ฉิบเลย
แหมแล้วเราไม่มีลูกอ่ะพี่ยังรักหนูคนเดียวนะ
เสียใจพี่เป็นหมันพี่เป็นหมัน
ท่านนี่
หนูแพ้ท้องได้ไงเนี่ย
มึงท้องกับทหารในเมืองเปล่าเดี๋ยวเธอเดี๋ยวต้องตรวจ
มา ล้อเล่น
เดี๋ยวต้องตรวจ คู่รักก็อย่างนี้แหละหยอกเย้ากันละแม่ทัพ <laughs> จ้ะ
รุ่นนี้ โถยังมีอารมณ์หึงหวงกันอยู่อีก
ผมแล้วไม่เท่าไหร่แต่มันหวงผมมากเข้าห้องน้ำไปไหนมันก็ตามติดแหมอย่างกับตังเม
รุ่นหนูอะรุ่นพลังเลย
พลังแข็งแรง
พลังน่ารัก
โอ้ดีมากจ้ะ น่ารัก
น่ารักษา
จันสุดา แม่ยอดชีวันขวัญชีวิตของพี่ ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ ถึงเวลาที่พี่จะต้องเข้าเฝ้า ต่อองค์สมเด็จราชบิดาแล้ว เสร็จภารกิจหน้าที่ เย็นแล้วพี่จะกลับนะน้อง
เดี๋ยวพี่มา
ทำอาหารไว้ให้นะ
รีบไปรีบกลับนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่มานะ
รีบกลับนะ
เออ แหมห่วง
เตรียมสำรับกับข้าวคาวหวานไว้รอพี่นะจันสุดา
แล้วจะไปแชร์ที่ไหนล่ะ
ขนาดไปยังจะออดอ้อนกันอีก
อย่าถลายนะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวไว้
เป็นคำสั่งของพ่อท่าน เอ่ยให้เข้าเฝ้า คงจะมี เรื่องราว เอ่ย ที่ตรัสใช้
โอ้พระคุณ ทูลกระหม่อม อายจอมดวงใจ เมื่อไกล รีบกลับ อาย มารับขวัญ
พี่ไปก่อนนะ
ไปให้ทีเถอะมาออดอ้อนกันอยู่เงี้ย
ออดอ้อนอ่อนหวานจริงเชียว
เดี๋ยวลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองไม่อยากไปนะนะไม่อยากไป